ลูาร <c oughs> ์เพ็ดกเบเราเพ็ดอะไรคะโกเบเราเพ็ดอืมโกเราเพ็ดกเบเราเพ็ดช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยวันยิ้มหน่อยวันยิ้มหน่อยวันวันชอบน้ำไหมล่ะไม่ เขไมพี่มามมมชอบอไม่ไม่ใช่ไหมสว่าไม่ไม่มใช่ไหมใด้ได้อยู่พอดีดูเมสิูมแมมสิอันนี้มอมมมนีมอมแมมนี่นไข่เนาะเี เครปที่มีฝอยทองให้มาฝากคนละปอนด้วยนะคะคนละปอนด้วยนะคะพ่อจะเอาอันใหญ่ๆนะโอเคค่ะแล้วก็พี่พึ่งก็จะเอาอันเล็กพึ่งจะเอาอันเล็กพึ่งเอาอันใหญ่นะโอเคนละคนละคนละชิ้นเนาะนมัังงด้้วยแลสวัสดีค่ะ